สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็ กะว่าจะมาแบ่งบอนสี แต่คงไม่ได้แบ่งนะครับทุกท่าน <laughs> พอดีโอ้ยช่วงนี้งาน เยอะนะครับ งานยุ่งมากนะครับ อันนี้ก็เพิ่งไป เสร็จงานนะครับ จากที่ ช่วยน้านะครับเนาะเก็บเต็นท์เก็บโต๊ะอะไรนะครับ วันนี้ก็ยุ่งมากเลยวันนี้เลยยังไม่ได้มาแบ่งปันบอนสีนะครับ แต่ก็พอมีอยู่นะครับ ที่เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ ทุกท่านนี่ มันก็เริ่มโตแล้วล่ะนะครับ อย่างไอ้ตุ๊กแกก้านดำเนี่ยเห็นไหม โตแล้วนะครับ นี่ มันก็พร้อมที่จะแบ่งแล้วล่ะ ดูรากเขาทะลุกระถางแล้ว <laughs> ตุ๊กแกนี่เป็นอะไรที่สีสันสดใสนะครับ ดูนี่ครับ ตุ๊กแกก้านดำเนาะก้านดำนะครับ นี่ครับผมก็เพิ่งเอาลงกระถางไปก็มีนะครับ อย่างเพชรเมืองนนท์นะครับ นี่มันก็มีใบเดียวอยู่เนาะเพชรเมืองนนท์ นี่เป็นไม้ด่างเขียวนะครับ แล้วดูเกาะเกร็ดต้นนี้คือเขาบอกว่าอันนี้ไม่เผือกนะนี่เป็นหน้าเหลือง <laughs> แต่ผมดูยังไงก็เผือก <laughs> แล้วก็มีซับพูนผลนะครับ นี่ ลงกระถางไว้แล้วนะครับ มีใบเดียวอยู่นะครับ ทุกท่านเนี่ย เดี๋ยวต้องรอฟอร์มน้องนะครับซับพูนผล สวยนะครับ ดู สวยมากเนาะ น้องมีใบเดียวผ่าชิ้นใหญ่อะใบมันเลยใหญ่ คือไม่เชิงว่าผ่าชิ้นใหญ่หรอกชิ้นกำลังดีนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้าง วันนี้ก็อัปเดตกันไปนะครับเนาะ อัปเดตกันไปนะครับ นี่ครับบอนสีก็ เริ่มมีแบบเทพๆแร่ๆ <laughs> แรสมัยยุคสมัยเก่านะครับ โอ้ดูอันนี้ต้นนี้ คือมันเป็นแบบนี้ทุกท่านใครรับได้มั่ง เดี๋ยวเอาไว้จัดเซตนะครับเนาะแต่ต้นเขาโตแล้วล่ะ นี่นะครับเนาะใครรับได้ก็เดี๋ยวเอามาแบ่งกันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนนี่ก็ หลวงตาเมืองดูโอ้ต้นใหญ่โตสวยแล้วนะครับ แล้วพวกนี้ก็เพิ่งเอาลงกระถางนะครับเนาะ ศิลานักซิ่ง <laughs> ไม่ใช่นะครับศิลานักปราชญ์ นะครับ อันนั้นมันนักซิ่งอันนั้นมันคือปาดหน้าเขาละนี่ ครับศิลานักปราชญ์กำลังด่างสวยๆเลยทุกท่านดู ไม้หัวพอดนะครับ ผมคัดมากำลังด่างสวยเลยดูครับทุกท่าน สวยมากเนาะนี่ครับอสงคงสงไข ก็ นู่นครับ มีพร้อมนะครับ พร้อมที่จะแบ่งปันแล้วล่ะ ดูศิลาหุ้มทองต้นนี้ โอ้ยต้นนี้ เจ่มเลยนะครับเนี่ยดู โอ้ดูใบใหม่มาทองมาเลย <laughs> <laughs> เนาะเดี๋ยวเราค่อย มาแบ่งกันพรุ่งนี้นะครับเนาะพรุ่งนี้สัญญานะครับว่าจะแบ่งนะครับมีเมืองเกาะเกร็ดตอนแรกไม่ด่างตอนนี้ด่างนะครับดูนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้รอนะครับเนาะ ส่วนท่านไหนที่ทักมาจองก็ขออภัยด้วยแล้วกันบางครั้งก็ไม่ได้อ่านนะช่วงนี้งานยุ่งนะครับไหนจะ งานเล่นดนตรีอะไรอีกนะครับทุกท่านผมนี่ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ท่านที่รอก็รออีกนิดนะครับนี่เทพเทวฤทธิ์ ไปขุดมาได้มาต้นหนึ่ง <laughs> พอดีเอาชิ้นไปทิ้งนะครับเนาะแล้วเขางอกออกมาก็เลยไปขุดตรงที่เราทิ้งนั่นแหละนะครับ นี่ศิลาหุ้มทองนะเนี่ย ดูครับเนาะ สาวนครชัยศรีดู เนี่ยครับกำลังสวยเลยทุกท่านเล็กๆนะครับ ก็เบิดชัยก็มีประมาณนี้เนาะ เล็กๆนะครับแล้วเราก็จะมาแบ่งกัน มีทักถามมณีล้อมเพชรมาเยอะนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับมณีล้อมเพชรของผมเนี่ยโอ้อันนี้นะเมืองนนท์ <laughs> เนี่ย จะประมาณนี้นะครับมณีล้อมเพชร แล้วก็มีต้นนี้นะครับด่างสวย นี่นะครับมณีล้อมเพชรต้นนี้ด่างสวย นี่แต่ด่างเยอะไปหน่อยแต่ก็โตเพราะว่ามีสีเขียวนะครับเนาะ เนี่ยครับ ก็ ประมาณนี้แหละอันนี้ก็ตุ๊กแกเนาะตุ๊กแกนะครับ แล้วก็ส่วนมากก็เป็นพรหมพิมานดูเทพสายลุงต้นนี้ โอ้อันนี้คือสวยเลยนะครับเนี่ยเทพสายลุงนะครับ เนี่ยเบิดชัยก็พยายาม คัดหน้าบอนสีสวยๆเก็บไว้แล้วก็ตั้งฟอร์มไว้นะครับตั้งฟอร์มไว้ให้FC นะครับได้ มาแย่งชิง <laughs> ขออภัยที่มัน บอนสีมันมีน้อยเนาะ <laughs> ก็เลยต้องทำการเกิดการแย่งชิงกันขึ้นนะครับก็เลยต้องมีคนที่ได้แล้วก็คนที่ไม่ได้นะครับเนาะ <laughs> คนที่ไม่ได้ก็ สวดผมไป <laughs> หนึ่งซิงเกิลนะครับ <laughs> แต่ผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันเพราะว่ามันมีน้อยนะเราจะคัดแต่ หน้าไม้สวยๆแล้วก็ขายกันในราคาเบาๆนะครับเนาะ นี่แหละครับบอนสีไอ้ที่อยู่ใน อะไรนะ อยู่ในกล่องอีกนะครับยังไม่ได้เอาลงอีกนะครับเนาะเดี๋ยวเราต้องเคลียร์ตู้แล้วก็เอาชุดนั้นลงบ้างนะครับ นี่ก็เป็นยอดมงกุฎ ยอดมงกุฎด่างฮาร์ป แต่หลอดใหม่มาแล้วนี่ไง <laughs> ขาวมาเลยเนี่ยยอดมงกุฎ ด่างฮาร์ปนะครับเนาะหลอดใหม่มาแล้วเราก็ผมก็พยายามที่ จะคัดหน้าบอนสีเก็บไว้ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ เอฟกันนะครับเอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็มาแค่นี้แหละนะครับมาอธิบายมาชี้แจงหน่อย <laughs> บอกว่าวันนี้ยังไม่ได้แบ่งปันนะครับทุกท่าน เดี๋ยวท่านไหนที่รอบอนสีสวยๆจากเบิดชัยก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวผมแบ่งปันเลยนะครับ ก็รอได้เลยเนาะคลิปออกประมาณ2 ทุ่มนะครับ เตรียมกระดาษปากกานะครับเนาะไว้จดได้เลย อาจจะมีน้อย <laughs> แต่ก็พอมีให้ทุกท่านได้เก็บสะสมกันนะครับ เอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนเนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ